Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผมมิสเตอร์มอร์แกนมาอยู่ที่จังหวัดตากครับ มาเที่ยวจังหวัดตากแม่ผมก็ต้องมาพบกับลูกแม่โจ้ที่ตากแล้วครับ มาเจอกันเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเป่านะครับชนินทร์ทรงเมฆครับแม่โจ้รุ่นที่59ครับ สาขาสุกรนะครับ
จบสุกร
คือ เราก็กลับมาทำงานที่บ้านก็
มา เรื่องสุกรไหม
เลี้ยง เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูอยู่บ้านครับ ตั้งแต่กลับมาจาก แม่โจ้30 ปีก็มาอยู่ที่จังหวัดตากครับก็มาเริ่มต้นธุรกิจต่อยอดจากครอบครัวครับ
คือทางครอบครัวนี้เลี้ยงหมูอยู่แล้ว
ใช่ครับเมื่อก่อนพ่อทางครอบครัวผมทำฟาร์มไก่เนื้อ กับฟาร์มหมู
อ๋อ ครับ
อยู่ที่จังหวัดตากเนี่ยครับ
ครับ
ก็หลังจากเรียนจบก็กลับมาทำงานต่อจากที่บ้านครับ
อ๋อก็คือ มุ่งมาสายนี้เลยครับนี้
ใช่ครับใช่
นะ เลี้ยงหมูนี่เป็นแบบ อุตสาหกรรมเลย
อืมใช่ตอนนั้นที่เราผมกลับมาจากแม่โจ้มาอยู่ตากก็ เริ่มจากที่พ่อเขาเลี้ยงไว้ที่แม่หมูเขาเรียกประมาณ500แม่เนาะ
ครับ ครับ
เป็นแม่หมูเพื่อผลิตลูกหมูแล้วก็เอาลูกหมูนั้นไปขุนต่อ
คือเลี้ยงแม่อย่างเดียวเลยเหรอ
อ่า มีแม่พันธุ์แล้วก็เลี้ยงหมูขุนด้วย ครับ
อืม
ก็ตอนนั้นเขาเรียกกันน่าอยู่ประมาณสัก500แม่500แม่
ครับ
500แม่ก็น่าจะได้หมูช่วงนั้นน่าจะอยู่ วันละประมาณสัก 1,000ก็จะได้1,000ก็ได้50ก็ได้ประมาณ20กว่าตัวมีหมูขายวันละ20กว่าตัว
ลูกหมูเหรอ
ตอนนั้นนะเป็นหมูขุนหมูที่โตแล้วที่เข้าโรงเชือด
อ๋อ
ก็หลังจากนั้นมาเราก็ขยับอะครับปี39เนาะผมกลับมา
ครับ
ก็ เจอกับวิกฤต40เลยต้มยำกุ้งนะเราก็ขยายฟาร์มในช่วงนั้นอะจาก
อ๋อ เอ้าเจอวิกฤตเราขยาย
เราขยายก่อนเลยคือมาปุ๊บใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน ขยายฟาร์มอีกหนึ่งเท่าตัว จาก 500 เป็น 1,000
จาก 500 เป็น 1,000
แล้วก็เจอต้มยำกุ้งเลย
หมูต้มยำไปเลยตอนนั้น
ก็เกือบตายอะครับก็คือเราก็ประคับประคอง ในช่วงนั้นให้ผ่านช่วงนั้นมาได้นะครับในช่วงหลังจากต้มยำกุ้งเราก็ฟื้นตัว
ครับ
นะครับหลังจากประมาณช่วงปี42นะครับ
อืม ครับ
ก็ฟื้นตัวกลับมาจากการที่เราขาดทุน ทั้งหมดที่เราลงทุนไปเงินก้อนสุดท้ายแคะควักออกมาหมดละ ก็โอเครอดตัว ถ้าปีนี้
โอ้ช่วงนั้นนี่คือ เรามี1,000ลงไป1,000ตัว
1,000แม่1,000 แม่
1,000 แม่นะ 1,000 แม่
ใช่ใช่
เราก็ต้องมันจะต้องมีลูกออกมาเรามีค่าใช้จ่ายเยอะมากแน่นอน
อ่า ใช่ใช่
แล้วพอเจอวิกฤตปุ๊บเราปรับตัวยังไงช่วงนั้นอ่ะเรามีวิธี
ก็คือต้องรัดเข็มขัดครับแล้วก็ดูตังค์ในกระเป๋า ว่าเรามีเงินที่จะพอให้หมูกิน
อืม
ได้เท่าไหร่ สมมติว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าผมมีตังค์แค่ ให้หมูกินได้แค่800แม่คือทั้งวงจรนะ
อ้าวและอีกสอง
ก็ต้องคัดทิ้ง
เหรอ
ก็ต้องคัดทิ้งตัดออกจากวงจรเพราะว่า
อื ม
รูปของหมูอ่ะหนึ่งแม่ สมัยก่อนเขาจะคิดง่ายๆว่าเราต้องมีเงินประมาณ200,000สำหรับเลี้ยงดูหมูหนึ่งแม่
หนึ่งแม่เนี่ยนะ
ถึงจะได้รอบผลผลิตแล้วก็เอามาขาย นะครับ
หมายถึงว่าเลี้ยงแม่มันน่ะแล้วให้มีลูกเหรอ
ใช่มีลูกเสร็จก็ต้องเลี้ยงลูกมันเลี้ยงลูกมันจนโตก็ใช้เวลาประมาณ1
อ่า
ปี
หนึ่งปี
ถึงจะได้มีเงินกลับมา
อ๋อเอาลูกตัวนั้นไปขาย
แต่เราต้อง ใช่ใช่ทีนี้เราก็ต้องถมเข้าไป
อือหือ ถมไว้ก่อนปีนี้ถม
ถมไป1 ปีแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเงินก็จะโฟลกลับมา
อ๋อช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เราต้องอดทนมาก
อ่า แต่เรา1,000แต่เราตังค์ไม่พอพันก็เหลือ800แล้วก็ทำ800ให้ดีแล้วพอถึงช่วงจังหวะที่มันจะได้กำไรมันก็จะกลับคืนมาเร็วมาก
<laughs> อืม ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มฟื้นกลับมา
ครับฟื้นกลับมาปี42ก็ขยายอีกขยายเป็น2,000แม่
โอ้โหขยายเป็นเท่าตัวเลยนะ
<laughs> เป็นเท่าทีละเท่าทีละเท่าครับ
เออ มีหลักการคิดยังไงถึงได้ขยายแบบ
อ่า คือ
ไม่
มันไม่
double อย่างนั้น
มันคือ จริงๆหลักตลอดเลยที่พ่อเขาทำมากับที่เรามาเรียนรู้เนี่ยก็คือเรามีลูกค้าก่อน
ครับ อ๋อ
อ่า
ไปหาลูกค้าก่อน
ใช่แล้วพ่อก็บอกว่าเอ้า มีลูกค้าแล้วอ่ะทำไมไม่ทำล่ะ
อืมขายก่อนว่างั้น
บาง ขายก่อนเราก็ไปซื้อของคนอื่นมาขายก่อน อ่าพอขายได้ปุ๊บมีลูกค้าเราก็ขยาย
เออ อืม
ภาคผลิต ครับ
ครับ คือมีลูกค้าแล้วมั่นใจแล้วเราก็
ใช่ใช่ใช่
ขยายขึ้นมาใช่ไหม
ตลอดเวลาที่ผมเริ่มทำ กลับมาแล้วก็ทำธุรกิจผมเป็นหนี้ตลอดเลยผมไม่เคยมี เงินที่เป็นตัวดำเป็นของตัวเองเลยเออมีแต่หนี้เต็มไปหมดเลย
เออ
เออเพราะมันลงทุนตลอด
<laughs> ขยายตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็จำนวน หมูที่เราเลี้ยงอ่ะมันก็เพิ่มขึ้นนะ
มันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นลูกค้าเราก็เพิ่มขึ้น
จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันก็เป็นวงจรมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีกี่แม่แล้วเนี่ยยังเหมือนเดิมไหมยังเลี้ยงแบบเดิมไหม
เออไม่ไม่ฮะไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือ จากเดิมเนี่ยเรามีวันนั้นอ่ะ2,000
อ่า
แล้วเราก็เพิ่มธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจโรง
ครับ
ชำแหละแปรรูปนะครับเนื้อหมู
อืม
ตอนปี46เราเริ่มธุรกิจนี้แล้วก็
อ๋อ
เราก็ทำช็อปตอนปี48นะครับ
คือหมูที่โตมาแล้ว
ใช่
มาเข้าโรงเชือด
ใช่
ชำแหละ
ใช่
ขายเนื้อขายอะไรเงี้ยอืม
ใช่ เพราะว่าเราคิดว่า สิ่งที่ลงทุนมากที่สุดก็คือฟาร์ม
ครับ
แต่เราเห็นสินค้าเราที่เราลงทุน มากที่สุดแต่สุดท้ายมันกลับไปสู่สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานในกระบวนการเชือดแล้วก็จัดจำหน่าย
อ๋อ
เราประคบประหงมหมูมาตั้งแต่เริ่มผสมพันธุ์
อ่า
จนถึงหมูที่จะขายได้ใช้เวลาประมาณ10 เดือน
10 เดือน
นะครับ อยู่อีแวบอย่างดีกินอย่างดีไม่มีสารเร่งเนื้อแดงไม่มียาปฏิชีวนะแต่พอสุด
อ่า อ่า อ่าอ่า กินหรูอยู่สบาย
ใช่พอสุดท้ายเขาเอาหมูเราไปเข้าโรงฆ่าที่ไม่ได้มาตรฐาน
อ๋อ
แล้วก็เอาใส่รถกระบะใส่ซาเล้งไปวางบนเขียง ที่สกปรก
มันก็ปนเปื้อน
ใช่แล้วผู้บริโภคที่ได้รับสินค้าที่เราดูแลมา10
10 เดือน
เดือน มาพังแค่คืนเดียว
โอ้โหเข้าใจเลย
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราก็เลยต้องทำโรงเชือดที่ได้รับรองมาตรฐาน
ที่ อืม
แล้วก็ทำ shop ที่ได้รับรองมาตรฐาน control ทั้งห่วงโซ่
เลี้ยงตรงนี้
ใช่
เชือดตรงนี้ชำแหละตรงนี้
ใช่ ถูกต้อง
ขายตรงนี้จบเลย
ใช่ จบเลย
มาตรฐานเดียวของเรา
แล้วก็ ย้อนกลับได้ทั้งหมดว่าหมูตัวนี้อยู่ที่เล้าไหนกินอาหาร
อืม อ่า
ที่ไหนยังไง
เชือดยังไง
ใช่
ขายตรงนี้
มีระบบตรวจสอบย้อนกลับทั้งหมด
จบ
ใช่ครับ
ก็สรุปว่า ปริมาณแม่หมูของเราเนี่ยหรือหมูที่เราเลี้ยงก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เราไปเพิ่มลายตรงนี้นะฮะ
อืม ใช่ครับ พอหลังจากนั้นน่ะประมาณสักปี52นะ
ครับ
ผมจำได้ว่าปี52เนี่ยมันมีวิกฤตที่เรื่องหมูมันขาดตลาด
อืม
ผมก็ซื้อหมูคนอื่นน่ะผมทำหมูได้วันละประมาณสัก200
200 ตัว
200ตัวที่เราผลิตจากฟาร์มเราเอง
ครับ
แต่เราขายอยู่วันละ400
อ๋อยังขาดอยู่
เราก็ต้องไปซื้อที่อื่น
ครับ
แล้วพอไปซื้อที่อื่นพอช่วงนั้นวิกฤตมันขาดอะแล้วก็เขาก็ บอกว่าหมูไม่มี หมูขาด
อืม
ไม่สามารถแบ่งได้
เออ
ลูกค้าเราก็บอกว่าเฮ้ย ไม่มีได้ไง
เออ
วันนี้ฉันจะขายข้าวขาหมูฉันก็ต้องมีขาหมู จะแพงเท่าไหร่ฉันก็ซื้อ
เอาล่ะ
เอา เอาแล้วทำยังไง
เข้าทาง
ผมก็เลยต้องลงอีกรอบหนึ่งก็กลับไปคุยกับพ่อบอกเฮ้ยพ่อครับผมทำงานมาเนี่ยเป็น20 ปีเนี่ยผมมีตังค์แล้วเนี่ยผมมีเงินสดแล้วเนี่ย
เออ เออเออ
ผมไม่อยากเป็นหนี้แล้วผม
ก่อนหน้านี้เป็นหนี้มาตลอดเลย
ใช่เป็นหนี้ตลอดเลยผมไม่อยากเป็นหนี้แล้ว
อ่า
ก็กลับไปถามเขาแล้วก็บอกเอ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกเนี่ย ลูกค้าเขาจะซื้อหมูเพิ่มเราหาหมูให้เขาเพิ่มไม่ได้
อืม
เขาถามบอกว่าเนี่ย มีที่ไหนมีแต่คนอื่นเขาเลี้ยงแล้วไม่รู้จะขายให้ใครแต่เราอ่ะมีลูกค้าแล้ว
เออ อืม
ทำไมไม่ทำให้เขา
อืม
เขาบอกผมไม่อยากเป็นหนี้ไง
อ่า
สรุปสุดท้ายผมก็ต้องมาเป็นหนี้อีกรอบนึง
<laughs> ลงอีก
ผมก็ลงทุนไปอีก2,000แม่
ลงเพิ่ม
ลงเพิ่มครับ
ในฟาร์มของเรา
ใช่ในฟาร์มของเราทุกวันนี้เราก็ยังมีหมูอยู่ประมาณ 4,000 แม่
4,000
ใช่ครับ
โอ้แล้วฟาร์มมันจะขนาดไหนเนี่ยฮะ
มันมีอยู่2ไซส์อยู่ที่ฟาร์ม เก่า 1,000 แม่ฟาร์มใหม่อยู่อีก 3,000 แม่
อยู่ที่จังหวัดตาก
ใช่อยู่จังหวัดตากครับ
ใช้พื้นที่เท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณสัก200-300 ไร่ประมาณ 300 ไร่
300 ไร่
แล้วก็มีเกษตรกรเครือข่ายครับที่เป็นเอาลูกหมูของเราอะไปเลี้ยงเป็นหมูขุนเนี่ย
อ๋อ ครับ
อยู่ในเขตจังหวัดตากเนี่ยประมาณสัก30,000
ครับ
กว่าตัว
30,000 ตัวโอ้โห
30,000 กว่าตัว